มาดามแป้งจัดให้เซ็นมิกกี้ปฐมพล ยิมวรชิตร่วมทัพถาวร สโมสรการท่าเรือ เอฟซี ประกาศคว้าตัวมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และยิมวรชิตกนิตศรีบำเพ็ญสองกองกลางดีกรีทีมชาติไทย เข้ามาร่วมทัพด้วยสัญญาถาวรเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกไฮลักซ์รีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 โดยมีการตกลงรายละเอียดเสร็จสิ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ครับ โดยนักเตะทั้งสองคนถูกการท่าเรือ เอฟซี ยืมตัวมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดในเลก 2 ของฤดูกาล 2022-2023 และสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีส่วนสำคัญในการพาทัพสิงห์เจ้าท่าลุ้นคว้าอันดับ 3 ของลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการลุ้นไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟฤดูกาล 2023-2024 อีกด้วยครับ โดยปฐมพลลงสนามให้การท่าเรือไป 12 นัดในรีโว่ไทยลีกทำไป 2 แอสซิสต์ส่วนวรชิตลงสนามในรีโว่ไทยลีกไป 12 นัดทำไป 5 ประตูกับ 2 แอสซิสต์โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่สิงห์เจ้าท่าบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่น 3-2 เจ้ายิมก็ยิงคนเดียว 2 ประตูครับ ด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้มีการเจรจากับปวินภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและปิดดีลกันเรียบร้อย โดยมีข้อความระบุว่ายังไงก็ต้องทำความฝันของแฟนบอลท่าเรือให้เป็นจริง ตกลงได้อ้อนน้องรักที่แท้ทรูน้องปิ๊บคุณปวินภิรมย์ภักดีแห่ง BG ปทุม โดยได้ปิดดีลของยิมมี่วรชิตมิกกี้ปฐมพลเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนท่าเรือไปแล้ว เมื่อเช้านะคะ ขอบคุณน้องปิ๊บมากๆนะคะสะใจแฟนท่าเรือกันหรือยังคะขอเสียงหน่อย